สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่รายการครูโจน้องชม คุยเฟื่องเรื่องสวนทุเรียน ตอนนี้เป็น อี พี สอง แล้วนะคะ ฟื้นรากก่อนใบ ต้นจึงจะแข็งแรง หลายสวนพอเก็บเกี่ยวเสร็จ ก็รีบอยากเห็นใบใหม่แตกทันที แต่จริงๆแล้วต้องเริ่มที่รากก่อนค่ะ
ใช่เลยครับชมพู่ ถ้ารากยังไม่แข็งแรง ต่อให้เราเร่งใบยังไง ต้นก็ไม่ตอบสนอง เพราะรากคือหัวใจของการดูดน้ำ ดูดอาหาร ถ้ารากเดิน ใบก็จะมาเองโดยธรรมชาติครับ
แล้วช่วงนี้ต้นทุเรียนต้องการอะไรที่สุดคะ
ต้องการอากาศและอินทรีย์ในดินครับ ดินที่แน่นเกินไปหรือเปียกเกินไป จะทำให้รากขาดอากาศ ควรพรวนหน้าดินเล็กน้อย เพิ่มอินทรีย์วัตถุหรือปุ๋ยหมัก แล้วรดน้ำให้พอดี ไม่ขาดไม่แฉะครับ
แล้วถ้าอยากให้รากเดินเร็วขึ้น มีเคล็ดลับไหมคะ
มีครับ ใช้ชีวภัณฑ์ที่ช่วยกระตุ้นราก เช่น คู่หูมหัศจรรย์เวอร์แพนไคโตซานสูตรใหม่ เพราะไคโตซานจะช่วยให้จุลินทรีย์ในดินทำงานได้ดีขึ้น กระตุ้นการสร้างรากฝอยใหม่ ทำให้รากขาว แข็งแรง และแตกไวขึ้นครับ
แบบนี้พอฟื้นรากได้ ใบก็จะกลับมาแตกยอดใหม่เร็วขึ้นแน่ ๆ เลยค่ะ
ใช่ครับ เพราะรากแข็งแรงเท่ากับใบเขียว เท่ากับต้นพร้อมรอบใหม่ อย่าลืมว่าเราต้องสร้างฐานรากให้มั่นคงก่อน ถึงจะต่อยอดได้ทุกฤดูกาลครับ
สรุปง่ายๆตอนนี้นะคะ อย่าเพิ่งเร่งใบจนลืมฟื้นราก เริ่มจากทำให้ดินหายแน่น เติมอินทรีย์ และใช้ตัวช่วยธรรมชาติอย่าง คู่หูมหัศจรรย์เวิลด์แพลนท์ไคโตซานสูตรใหม่ ให้ต้นกลับมามีชีวิตใหม่อีกครั้งค่ะ
ถูกต้องครับชมพู่ แล้วตอนหน้าเราจะคุยกันเรื่อง น้ำ ดิน ใบ พลังสามประสานของการฟื้นต้น รับรองว่าใครดูตอนนั้นจะจัดการสวนได้แม่นเหมือนมืออาชีพแน่นอนครับ
แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้านะคะ รายการครูโจน้องชม คุยเฟื่องเรื่องสวนทุเรียนค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ